เอาครับเดี๋ยวเราจะสรุปด้วยเพลง ชวาแล้วก็ลงท้ายด้วยวันลอยกระทงนะครับ เอาทุกคนดูชวา นะครับ ให้นักเรียนเป็นนักดนตรีส่วนครูจะเป็นนักร้องในเพลงชวา เอาว่าตามครูครับต่อไปนี้ เชิญรับชมรับฟัง เพลงเพลินเสียงธรรม ทำนองเพลงชวา จากพุทธน้อยทะเลธรรม รุ่นพิเศษ นะรุ่นนี้รุ่นพิเศษเพราะว่าเรียนปุ๊บเดียวได้พับเลย เอา ขึ้นดนตรีครับ2 0 2 0 2 2 2 3 2 3 3 3 3 4 3 4 4 4 4 6 4 6 4 6 6 6ลาโดลาโดลาลาลาซอนลาซอนลาซอนซอนซอนฟาซอนกวาซอนกวากวากวาเรกวาเรกวาเรเรเรเพลินเสียงธรรมน้อมนำวิญญา กวางสีกวางเสียงดังลอยมาเกิดเป็นคนต้องมีเมตตาศีลธรรมจัญญาน้อมมากฝึกตนกวางเสียงธรรมน้อมนำปัญญาสร้างสรรค์ใจให้พัฒนาเดินสายกลางอยู่ทุกเวลาสุขอุราทุกลาจากจร202ครับเพลงที่หนึ่งผ่านไปแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต่อไปตามด้วยเพลงที่สองมอบให้ยายฟังเพลงนี้ครับยายสายพุทธครับ ฟังเพลงวันลงกระทงเอาไม่ใช่ครับวันลอยกระทง
อ้าวพร้อมกัน
3 3 3 2 0 6 0 2 3 5 3 2 0 2 0 3 2 0 6 0 2 0 3 0 0 0 0 0 3 3 3 0 0 0 6 5 5 6 0 2 3 2 0 6 5 0 0 0 0 2 3 2 0 2 0โอ้วันเพ็ญเดือน12น้ำนองเต็มตลิ่ง
เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
ว่าเลยวันนี้หมดเวลาแล้ว
วันนี้หมดเวลาแล้ว
พบกันใหม่วันหน้า
พบกันใหม่วันหน้า สวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับวันนี้ครูก็ขอยุติแค่นี้ก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
อ้าวน้องๆ